เพื่อนๆชาวดวงD คะราหูกำลังจะย้ายครั้งใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่เกิดเมษตุล พิจิกพฤษภมีนและก็กันนะคะคุณต้องดูคลิปนี้ฟังคลิปนี้นะคะเพราะตี้จะอ่านให้ฟังนะคะมันเป็นการทำนายดวงของอาจารย์ไวท์เปิดดวงนะคะเขาออกมาโพสต์สดๆร้อนๆเลยนะคะคือเรื่องของเรื่องคือราหูเนี่ยมันจะย้ายครั้งใหญ่ในวันที่17ตุลานี้นะคะที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบเยอะมากแต่6ราศีเนี้ยจะโดนกระทบเต็มๆนะคะคือเมษตุลพิจิกพฤษภมีนแล้วก็กันนะคะเป็นยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนะคะใครยังไม่พร้อมเนี่ยบันทึกคลิปไว้ก่อนแล้วเอามาฟังที่หลังก็ได้นะคะที่จะอ่านให้ฟังทีละราศีนะคะเริ่มที่เมษนะคะใครราศีเมษคอมเมนต์มาบอกเลยค่ะเมษนะคะคือราหูเนี่ยย้ายออกจากราศีเมษนะคะจะได้รับโอกาสใหญ่ๆในชีวิตนะคะโดดเด่นสำเร็จและคนโสดจะมีเกณฑ์เจอคู่แท้ใครราศีเมษพิมพ์น้อมรับคำทำนายมาเลยค่ะอ่ะต่อนะคะราศีตุลนะคะราหูเนี่ยจะย้ายออกจากราศีตุลนะคะมีเกณฑ์ได้ของนะคะเช่น ได้ของใหม่เช่นบ้านรถธุรกิจนะคะชีวิตจะยกระดับดีดีขึ้นนะคะ ได้เป็นเศรษฐีนะคะหลังราหูย้ายนะคะอันนี้ก็ถือว่าจึ้งแล้วก็ปังมากใครอยู่ในราศีตุลน้อมรับคำทำนายมาเลยค่ะต่อนะคะเพื่อนๆราศีพิจิกนะคะ ราหูเนี่ยย้ายออกจากตำแหน่งเรือนอรินะคะทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเริ่มได้พบกับสิ่งใหม่ๆนะคะช่องทางแห่งความสำเร็จใหม่ๆนะคะที่จะทำให้ปังกว่าเดิมนะคะรวยกว่าเดิมนั่นเองค่ะต่อมานะคะคือชาวราศีพฤษภนะคะชาวราศีพฤษภนะคะใครเกิดราศีนี้คอมเมนต์ พิมพ์น้อมรับคำทำนายมาได้เลยนะคะเพราะว่าราหูย้ายออกจาก เรือนเขาเรียกว่าเล็งเรือน ราศีคุณนะคะชาวราศีพฤษภเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของงานหรือหนี้สินเนี่ยหรือการใช้จ่ายไม่พอเนี่ยเร็วๆนี้นะคะจะมีโชคดีเรื่องงานแล้วก็จะได้เงินก้อนนะคะโดยรวมถือว่าดีทั้งงานแล้วก็ทั้งเงินนะคะน้อมรับคำทำนายพิมพ์สาธุพิมพ์ราศีของคุณมาขอให้ปังขอให้เฮงนะคะต่อเนาะราศีมีนนะคะ ราศีมีนเนี่ย ราหูเนี่ยย้ายเข้าราศีมีนนะคะก็ จะต้อง รอบคอบในทุกๆเรื่องนะคะที่ตัดสินใจนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนใหญ่ๆนะคะหากลงทุนเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ต้องมีสติ ในการคบคนด้วยนะคะเพราะว่า บางทีอาจจะดึงดูดคนที่ไม่ดีเข้ามาคนที่จะหาผลประโยชน์จากเราเนาะใครเป็นราศีมีนและเจออยู่ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะปิดท้ายที่ชาวราศีกันนะคะ ราหูเนี่ยย้ายเข้าเล็งราศีกันนะคะโสดแล้วรวยนะคะก็จะต้องระมัดระวัง รอบคอบเรื่องของคนใหม่ๆนะคะที่จะเข้ามาหรือคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะคู่ครองของคุณเนี่ยมีเกณฑ์เปลี่ยนงานได้นะคะระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอ่ะนี่คือคำทำนายของ6ราศีนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะนี่คือคำทำนายของอาจารย์ไวท์เปิดดวงนะคะก็อาจารย์ก็จะมาอัด ดวงรายปีกับเรานะคะ ปีหน้า 2567 นะคะ ก่อนใครเลยติดตามดวงD ด้วยนะคะ จะไว้จะมานะคะ แต่อันนี้คือ 6 ราศีที่นัตตี้อ่านให้ฟังว่ามันมีผลกระทบ ในวันที่ 17 ตุลา ราหูย้ายนะคะเราจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับพระราหูนะคะ การไหว้ต่างๆ การไปมูต่างๆ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้ น้องรักคำทำนายนะคะ ส่งต่อคลิปดีๆ ส่งต่อคำทำนายดีๆ ให้กับเพื่อนๆของคุณนะคะ ใครไม่ได้เกิดราศีใน6ราศีนี้ ก็ส่งต่อให้ญาติมิตร เพื่อนพี่น้องลุงป้าน้าอาลูกอะไรก็ตามแต่ส่งได้นะคะ จะได้เป็นการส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคุณและคุณก็จะได้มีบารมีส่งเสริมกันไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ติดตามดวงD แล้วก็ตี้อ่านให้ฟังในทุกคลิปนะคะ ถ้ามีหมอดูออกมาโพสต์ไวๆอย่างเงี้ยตี้ก็จะอ่านให้ฟังเนาะก็จะได้เป็นการสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังอย่างรวดเร็วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ไปละ